ลูกสวยมากเลยค่ะแตงดอยจ้าทุกคนค่ะลูกใหญ่มาก อันนี้คือใหญ่กว่าหน้าน้องฝนอีกนะคะเยอะมากเลยอ่ะนี่ แตงสวยๆทั้งนั้นเลย ตัวเนี้ยมันจะแบบลูกใหญ่แล้วก็มันจะหอมแล้วก็กลิ่นมันจะแบบ นุ่มมากนะคะ เหนียว อร่อยกว่าที่ในตลาดที่เขาขายแบบแตงลูกเล็กๆอย่างนั้นนะคะแต่เสนอการเก็บลูกชนะมันนะคะ ทุกคนค่ะลูกชนะมันนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบ มีขุยๆนิดนึงนะคะ เปลือกด้านนอกค่ะนี่เนี่ย อันนี้สวยมากลูกใหญ่มาก โอ้อยากเก็บแบบนี้เลยอะถ้าเป็นผลไม้ที่กินได้นะคะ ไม่ขี้เกียจเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะ วันนี้พวกเราสองคนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศการเก็บ ลูกชนะมารนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะน้องฝนยังไม่เคยถ่ายให้พี่ๆได้รับชมเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะขึ้นไปหมู่บ้านพี่สาวอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปกันนะคะ ส่วนพี่สาวนี่ก็คือขึ้นไปกันหมดแล้วเราสองคนเนี่ยจะตามไป ที่ร้านอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเราจะไปดูวิถีชีวิตของคนดอยว่ารับจ้างวันละเท่าไหร่ แล้วก็ ทำตั้งแต่เวลาไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วการเดินทางจากเทิดไทยไปจะตีก็พอๆกันเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 40 กว่านาทีนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกัน ตะลุยไปวันนี้กับสาวๆนะคะ จากเทิดไทยมาหมู่บ้านจะตีเหมือนที่น้องฝนบอกนะคะ ก็คือระยะทางเนี่ยมันก็จะไกลมาก แล้วก็ทางนี้ก็คือมันไม่ใช่แบบกว้างนะคะ ถนนมันก็จะแคบๆหน่อยนิดนึง แล้วก็ขึ้นเนินสูงมากนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะอยู่ข้างๆถนนแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่แบบสูงๆอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเราพามาหลายภูเขาแล้วนะคะ ทางขึ้นดอยลงดอยมาเยอะเลย กลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะ8 โมงตื่นเช้าก็ไปทำงานไปไร่ไปสวนหมดแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่บ้านกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ เข้ากะลาโตไปดูน้ำบ้านอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็คือจะ มีอะไรนะมีโครงการชนะมาอะไรแบบนี้ที่เขามาช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ช่วงนี้มาเป็นฤดูเก็บเกี่ยวของลูกชะน้ำมันนะคะก็เลยต้องไปเก็บค่ะกว่าจะได้แบบ ไปข้ามไปตองอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวน้องฝนจะพาไปดูวันนี้นะคะ โอ้โหแดดร้อนแบบดีมากๆนะคะ ร้อนมาก นี่คือทางไปของเราในวันนี้ค่ะ อีกยาวไกลนะคะยังไม่ถึงง่ายๆเลย ตลอดทางที่เรามานะคะเราก็จะได้สัมผัสแบบทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะคะเป็นภูเขาแต่ถ้าเป็นช่วงหน้า แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าๆเนี่ยจะสวยกว่านี้แต่ช่วงนี้คือแบบวันนี้คืออากาศมันร้อนก็เลย ไม่ค่อยทานหมอกนะคะต้องมาแบบเช้าๆกว่านี้จะได้สัมผัสแบบหมอกสวยๆอะไรอย่างนี้ค่ะ โอ้โหอันนี้ก็คือเราติด หกล้อเราต้องขับไปช้าๆนะคะ เพราะว่า รถสองคันอะไรอย่างเนี้ยเหมือนที่น้องฝนบอกคือถนนมาจากค่อนข้างที่แคบแล้วก็มาสวนทางไม่ได้ อะไรอย่างนี้ต้องขับแบบระมัดระวังมากๆเลยค่ะจากที่นี่ก็คือมาเป็น ทางที่แบบ ขับรถยากถ้าเกิดว่าคนขับรถไม่เก่งจริงๆนี่ไม่กล้าขับขึ้นมาเลยนะคะส่วนตัวน้องฝนยังไม่กล้าเอารถใหญ่ขึ้นมาขับเลยเพราะว่ามันเป็นแบบสูงมากถ้ามันแบบลงดอยหรือว่าลงข้างทางนี่ก็คือมันเอาขึ้นมายากแล้วมันลำบากมากนะคะ เนี่ย เต็มแล้วหกล้อคันหนึ่งเต็มถนนเลย อันนี้ถนนไม่ดีนะคะเราก็ต้องจอดรถไว้แล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีกหน่อยข้างในนิดนึงนะคะ กำลังหาหน่อไร่อยู่ว่ามีหน่อไร่ขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะที่นี่เต็มไปด้วยกอหน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้ไร่อ่ะมันไม่ขึ้นนะคะมันน่าจะอันนี้หมดแล้วอ่ะโดนไฟไหม้หมดก็เลย หน่อไม้ไผ่ตายหมดแล้วปีนี้เนี่ยหน่อไม้ก็คือแบบมันอันนี้มากเลยอ่ะหน่อไร่นี่ไม่ค่อยมีเลยนะคะถ้าขบวนเนี่ยปกติก็จะมีเยอะมากแถวนี้ก็เดินเข้าไปอีกหน่อยนิดนึงฝั่งนู้นอ่ะ ไม่รู้เขาอยู่ข้างในกับฝั่งนู้นนะคะ ว้าว อันนี้เป็นขั้นแรกที่พาชมการเก็บลูกชะน้ำมันนะคะว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้จะเป็นไร่ขิงนะคะไร่ขิงที่เขาปลูกขายกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่พร้อมขายนะคะมันยังไม่โตแล้วฝั่งนู้นจะเป็นแตงเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปหาแตงกันนี้ดีกว่า ไม่แน่ใจพี่สาวมาถึงแล้วก็พี่สาวเขาเก็บกินก่อนหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราขึ้นมาสายๆวันนี้
โอ้ทุกคนมีแตงดอยลูกใหญ่มาก ว้าวดูสิ โอ้โห โอ้โหทุนนู้นเขากับติดสุรุจ้า อุ้ยแตงดอยนี่ไง ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ไม่ใช่ลูกเดียวนะคะ นี่ตอนนี้ลูกนึงป๊าดแตงดอยลูกใหญ่แท้ ไม่รู้ว่าลูกน้อยๆที่แบบเราพอไก่กินเล่นอะมีหรือเปล่า เนี่ย โอ้โหขาวลูกใหญ่มากอุ้ยนี่ไงลูกเล็กๆนี่อยู่ นี่เนี่ยนี่ละนี่เราเก็บกินได้เลย อุ้ยเนี่ยถ้าเราไม่มาเก็บนี่แมงมาเจาะแล้วนะคะ
อุ้ยน่า
แต่โดยสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยข้างล่างก็มีอีกอุ้ยแต่วันนี้แต่งเยอะนะเนี่ย โหดูสิ แต่สวยมากแต่ดอยนี่เนี่ยมันจะมีแบบนี้แหละ
มันอยู่กับติเซ่
โอ้โห มีหลายลูกเลยอ่ะอุ้ยแต่งเยอะมาก นี่คือไม่มาเก็บเร็วกว่านี้คือมันจะแมงกินหมดแล้วอ่ะเนี่ย
โอ้
แมงเจาะหมดแล้วนี่จะกินได้อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ลอง
อันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ ลูกสวยมากเลยอ่ะ
จุนจุจุไปจ้ะ
โอ้โหไป เดี๋ยวเราเก็บแตงก่อนที่ <laughs> จะไปทำงานนะคะแอบมาเก็บแตงดอยก่อน เดี๋ยวนี้อันนี้เราต้องใส่ไว้ข้างบนตัวนี้ เดี๋ยวไว้ข้างบนตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมารวมกันว่าวันนี้เราจะเจอแตงดอยประมาณสักกี่ลูกนะคะแถวิวคือ360องศาจ้า วิสวยมากเลยค่ะ ดูแตงดอยลูกใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ลูกแบบกลางๆนะคะยังไม่ใหญ่มากแบบพอดีพอดี อันนี้ต้องเก็บไปค่ะไม่เก็บนี่ก็คือแมงมาเจาะๆนะคะ นี่เลยลูกใหญ่ๆลูกสวยๆเท่านั้นเลยอ่ะข้างบนยังมีอีกนะ อุ้ยข้างล่างนี่ก็มีแต่ว่า แม่น่าจะเจาะกินไปหมดแล้วอ่ะใช่แมงกินไปหมดแล้วข้างล่างตัวเนี้ย อุ้ยตรงนี้ก็มีอีกลูกนึง ว้าวทุกคน แต่เยอะมากเลยอ่ะนี่ แต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่ได้เอาตะกร้ามานะคะตอนแรกไม่คิดว่าจะมีแตงแบบ เยอะขนาดนี้มันมีหลายลูกอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะ โอ้โห แต่สวยมากเลยเดี๋ยวไปเก็บข้างบนอีกนี่ตรงนี้อีกลูกนึง จ้า แต่ดอยเยอะมาก โอ้ย เนี่ย แต่ดอยสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวไปเก็บข้างบนอีกค่ะทุกคน เยอะแต่สวยมาก เรียกคำว่าสวยแตงดอยเนี่ยมันจะแบบลูกใหญ่แล้วก็มันจะหอมแล้วก็กลิ่นมันจะแบบ นุ่มมากนะคะเหนียวอร่อยกว่าที่ในตลาดที่เขาขายแบบแตงลูกเล็กๆอย่างนั้นนะคะแตงดอย อร่อยมากแน่นอนลูกสวยมากเลยค่ะ แตงดอยจ้าทุกคนค่ะ นี่เลยแตงดอย โอ้โห ตัวนี้เหลือแบบเอาไปแกงก็ได้นะคะหรือว่าเอาไปผัดก็ได้ค่ะทำได้หลายๆเมนูเลยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องยามกินตอนกลางวันด้วยอ่ะ ลูกใหญ่มากอันนี้คือใหญ่กว่าหน้าน้ำฝนอีกนะคะลูกใหญ่จริงๆ แตงดอยลูกใหญ่มากค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ว้าว ถ้าในตลาดเนี่ยเขาขายอันนี้นี่จะอยู่ประมาณลูกละ50 บาทนะคะ ใหญ่มากจริงๆ นี่ แค่สองลูกอันนี้ก็คือกินได้ทั้งครอบครัวแล้วนะคะ ใหญ่จนน้องฝนแบบว่าไม่กล้าอันนี้เลยอะ นี่จะอุ้มไม่ไหวแล้วอะน้ำมันหนาดนะคะ อันนี้ เอาไปทำเป็นถ้าเราไว้แกะจัดๆเนี่ยเอาไปทำเป็นพานก็ได้ค่ะ สวยมากเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้เนี่ยได้เท่าไหร่แล้วนะคะ รวมๆกันแล้วเมื่อกี้อีกรอบนึงแล้วค่ะ หมู่บ้านพี่เสาเนี่ยมีอะไรให้เราหากินได้ตลอดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นแตงที่ เราหามาได้ในวันนี้นะคะแล้วก็แตงได้เยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะเอาไปทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดไปแกงไปต้ม ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะไปทำไปแกงจืดก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บแตงไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่สาวทำงานนะคะ ไปดูกันว่าลูกชนะมารที่น้องฝนพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มันมีประโยชน์อะไรบ้างกับ พวกเราบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ เรามาถือที่สวนชนะมารแล้วค่ะ วันนี้นำเสนอการเก็บลูกชนะมารนะคะ ทุกคนค่ะ ลูกชนะมารนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบ มีขุยๆนิดนึงนะคะ เปลือกด้านนอกค่ะ นี่เนี่ยเราต้องเอาไป แกะอีก เอาไปตากแดดอีกนะคะ ซึ่งต้นชนะมารก็คือจะเป็นมาจากแบบ ต้นมาจากแบบพวงๆแบบนี้นะคะ ดอกของมันก็คือสวยค่ะ เหมือนคล้ายๆเป็นดอกชาเลยนะคะ ดอกของเขานี่ก็คือจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ต้นชาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกมันอะแต่ว่าอันนี้ที่น้องฝนบอกว่าเขามีประโยชน์ยังไงก็คือน้ำมันที่ เขาขายในตลาดในโลตัสอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ ก็คือเอามาจากนี่เลยนะคะ เราสามารถดัดไปเป็นน้ำมันพืชค่ะ แล้วก็น้ำมันที่แพงกว่าน้ำมันทั่วไปนะคะ น้ำมันชนะมันเนี่ยแพง เราไปดูใน โลตัสหรือว่าในที่ต่างๆได้เลยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นของโครงการที่เขาช่วยชาวบ้านนะคะ เขาให้มีรายได้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ ไปวันนี้ตะลุยทั้งวันเลยจ้ะ แดดร้อนสุดๆเลย วันนี้ร้อนมาก ร้อนที่สุดจะไหม้เลยนะคะ <laughs> อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย จะมีอะไรรู้ไหม จะมีความขี้เกียจนะคะ <laughs> มันจะปนกับความขี้เกียจไปด้วยค่ะ แต่อันนี้เราต้องมาช่วยกันนะคะ ไม่รู้วันนี้พี่สาวจะให้ค่าแรงเท่าไหร่ แต่มันไม่ค่อยมีลูกอ่ะฝั่งเนี้ย มันต้องไปฝั่งนู้นอ่ะถึงจะมีลูกเยอะก็เก็บไปให้หมดนะคะ เพราะว่ามันมีลูกอันนี้มาเป็นปีละค่ะ แล้วก็เขาจะเปิดซื้อในทุกๆประมาณเนี้ยแหละค่ะ เดือนปลายๆสิงหานะคะ เขาก็จะเปิดซื้ออะไรอย่างเนี้ย โอ้โห ต้องตัดออกด้วยนะไม่ใช่ว่าจะแบบปลูกแล้วก็ไม่ดูแลไม่ใช่นะคะต้องดูแลหลายขั้นตอนต้องตัดกิ่งเอยอะไรเอยแบบเนี้ยมาดูกันต้นเดียวเนี่ยคือมันจะมีสองอย่างใช่ไหม เนี่ยพน้ำมันอ่ะมันจะเป็นแบบสองอย่างแบบนี้ก็คือต้องตัดออกนะคะ แบบนี้ต้องตัดออกเลยที่มันเป็นแบบสีน้ำตาลอยู่ในปนมาเนี่ย ต้องตัดออกไม่งั้นนี่ปีหน้านี่มันคือมันจะแบบเก็บได้ไม่ดีเลย อันนี้ฝั่งนี้ลูกมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ข้างในมันจะเป็นสีดำแล้วเปลือกหนามากเลยข้างในเนี่ย เกะก็เกะยากอยู่นะเนี่ย แต่พวง ก็ดูดีๆนะเนี่ยบางทีมันมีผึ้งอะไรด้วยข้างในตรงเนี้ย เก็บไปอย่างเนี้ยลูกสวยๆถ้าลูกสวยๆมันก็จะใหญ่ๆหน่อยแต่ถ้าลูกแบบเล็กๆมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ว้าว อันนี้สวยมากลูกใหญ่มาก โอ้อย่าเก็บแบบนี้เลยอะถ้าเป็นผลไม้ที่กินได้นะคะ ไม่ขี้เกียจเลยค่ะ เก็บไปด้วยกินไปด้วย <laughs> ถ้าอิ่มแล้วก็พน้ำพระอย่างเนี้ย สนุกนะเก็บแบบนี้ก็สนุกอยู่ เก็บแค่ปีละครั้งเก็บไป ก็ดูดีๆด้วยอ่ะบางทีมันแอบซ่อนอยู่ข้างบนอย่างเนี้ยมันจะซ่อนเราไว้อ่ะ น่าลูกอย่างเงี้ยขี้เกียจเก็บมากเพราะมันเล็ก เก็บแล้วมันไม่มีความสุขแต่ถ้าอย่างเนี้ยชอบอะไรที่แบบใหญ่ๆนี่ชอบ อย่างนี้เลย เนี่ยแบบเนี้ยต้องตัดทิ้งมาแปะจากอันนี้ <laughs> จากคนอื่นเขาขึ้นมามันไม่ดีนะคะ มันจะแบบพุ่งใหญ่ๆแล้วมันจะทำให้ไม่มีลูกโดดออกมา
กี่โต๊ะชนะมาไง
ใช่ อันนี้คือพี่สาวก็จะเป็นคนตัดแล้วก็เก็บไปด้วยเนี่ย ช่วยๆกันไปนะคะ ว่านี่ยังมีอยู่เนี่ยมองไม่เห็น บอกแล้วต้องดูดีๆลูกเล็กๆนี่มาแอบซ่อนเราอะ ไม่ค่อยชอบเก็บพวกนี้เลยนะ ถ้าเป็นเหมือนต้นนี้ต้นเดียวกันนะโอ้โห เก็บสนุกเลยค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก นี่ เก็บตรงไหนก็คือเต็มไม้เต็มมือหมดเลยนะคะ เยอะ เหมือนเก็บผลไม้ชนิดหนึ่งที่มัน กินได้ ลูกเยอะมาก แค่ต้นเดียวนี้ก็คือน่าจะได้เต็มตะกร้าเลยอ่ะ โอ้ ลูกดกมากต้นนี้ แค่ต้นก็ไม่สูงนะ ต้นก็ไม่ใช่แบบจะสวยอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกของเขาก็คือดกมาก อันนี้แก่แล้วนะคะ แก่จัดก็เลย ต้องมาเก็บค่ะ ถ้าแบบช่วงที่เราไม่เก็บที่ช่วงที่เขารับซื้อเนี่ย มันก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปดัดแปลงอะไรทำโน่นทำนี่ก็ไม่เป็นนะคะ เขาก็จะมีโรงงานแบบ รับซื้อครูกาหลวงเขาก็มารับซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเวลาขอท่าไปเลย ข้าโดนจ่อยเลย ที่
เราก็ต้องใส่กระสอบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ชายคนโตเนี่ยเป็นคนแบกไปเพราะมันหนัก โอ้วันนี้น้องฝนจะได้กี่บาทเนี่ย จะได้ค่าแรงงานเท่าไหร่เนี่ย แดดก็คือแบบร้อนมาก เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ร้อนขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลย เดี๋ยวดูกัน ว่าพี่สาวจะให้ค่าแรงเท่าไหร่เนาะวันนี้ แดดร้อนแท้ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ <laughs> ต้นสูงๆแบบนี้เก็บยากมากเลยอ่ะ เนี่ย เก็บยาก เพราะมันอยู่สูง ก็ลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้ ต้นมันก็เหนียวเหนียวนะ มันไม่ใช่แบบเอาลงมาได้ง่ายๆเนี่ย เหนียวมาก ก็ช่วยสองคนต้องมาช่วยด้วย อันนี้ต้องให้พี่สาวเขาตัดทิ้งอ่ะ หมดแล้วมั้ง
ไม่เจอ
น่าจะหมดแล้ว ไปเลยนะ เดี๋ยวไปใส่ในกระสอบก่อน เก็บไปอย่างนี้ทั้งวันเลย
ค่ะ
และแล้วพักเที่ยงค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะเนาะวันนี้เราก็กินข้าวในสวนชนะมาตรงนี้เลยนะคะโอ้โหอากาศคือแบบร้อนมากร้อนแบบสุดๆไปเลยนะคะวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะวันนี้ทั้งวันยังไม่เสร็จแน่นอนนะคะเพราะว่ามันมีต้นที่แบบว่ามัน สูงๆอะไรประมาณนี้มันก็เลยใช้เวลานานในการเก็บอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกัน อันนี้จะเป็นเมนูวันนี้นะคะนี่เลยมันก็มีแตงดอยที่เก็บมานะคะแล้วก็ ยาม อะไรนะ
ยามผักกาด
ยาผักกาดแล้วก็มีพริกเกลือจิ้มกินอย่างนี้นะคะทุกคน นี่เลย3 4 5คนนะคะวันนี้ แต่ละคนเหงื่อแตกหมดแล้ว เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเด้อแล้วก็จะต้องไปทำงานต่ออีกค่ะ กินข้าวอีกแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะต้องไปลุยงานกันต่อนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยอากาศก็คือแบบร้อนมากๆเลยนะคะพาไปด้วยแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะมันจะแบบ มีสองที่นะคะอันนี้เนี่ยจะไปภูเขาหนึ่งแล้วก็ อีกฝ้าหนึ่งก็จะไปที่หนึ่งนะคะเป็นสองที่ก็เลย วันนี้เนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเสร็จนะคะต้องมาอีกพรุ่งนี้ อีกหนึ่งวันนะคะก็ วันนี้คือพาชมบรรยากาศแบบการเก็บ ลูกชนะมารว่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วได้แตงดอยแบบลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ไปแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย